สวัสดีนะครับ อ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อการลงโหมดไฟล์ลงโหมดเอ่อโหมดไฟล์นะครับเอ่อลงไฟล์โหมดลงโหมดไฟล์นะครับอ่าโดยการ สอนก็ง่ายๆนะครับอ่าง่ายมาก อันดับแรกนะครับ เข้า Google โอเคนะครับ โอเคเขาว่าอ่าไปที่ YouTube ดีกว่าครับเพื่อความง่ายนะครับ YouTube นะครับ โอเคเขาว่า โหมดนะครับไฟล์ ไฟล์นะครับแล้วก็ Minecraft นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม นะครับสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม หนึ่งจุดแปด อะไรเหมือนหมดนะครับ แล้วก็เข้าคลิปที่สามนะครับอ่าโอเคนะครับกดเข้าไปครับ โอเคนะครับ โอเคพอกดเข้าไปนี่ครับลิงก์โหลดนะครับอ่าลิงก์โหลดง่ายมากนี่มีสามลิงก์นะครับถ้าเกิดใครไม่รู้จริงๆก็ ใครไม่รู้จริงนะครับใช่หน้าผม กด ซี เอส อันนี้ ลากมา แล้วก็กดงี้โอเคกด โอเคนะมันจะขึ้นของผมขึ้นมานะครับ โอเคนะครับพอขึ้นเสร็จก็กดนี่ครับ description นะครับกดเลยนะ media file นะกดโหลดนะครับ โอเคครับพอโหลดเสร็จก็ได้หน้าตาอย่างนี้นะยังไงนะ นี่นะครับ จะได้หน้าตาอย่างนี้ โอเคโอเคลากมานะครับโอเคนะครับจากนั้นก็เปิดไป add data ง่ายๆเลยนะครับจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเขาบอกสอนเร็วอีก run add data นะครับแล้วกดโอเคนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ dot minecraft นะครับ dot minecraft นะครับ จากนั้นก็นี่นะครับ bin นะครับขอเปิดนะครับ โอเคนะครับก็ minecraft นะครับเปิดด้วยโปรแกรมนี้นะครับโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ หรือว่าโปรแกรมอะไรได้นะครับโอเคนะครับอันแรกนะครับก็ลากเออเดี๋ยวนะ โอเคนะครับอันแรก อันแรกก็ เอาใหม่ นี่ครับโหมด loader นะครับอะไรนี่แหละครับก็เปิดอันแรกแล้วก็ลากมาลากมาใส่นะครับ ย้ำนะลากมาใส่นะครับโอเคนะครับจากนั้นก็อันที่สาม อันที่สามก็ลากเหมือนกันนะครับลากให้หมดนะครับลากให้หมดไม่งั้นมันจะ error ลากให้หมดโอเค ลากหมดแล้วเหลืออันที่สองไว้ไม่ต้องลากกากบาททิ้งเลย ไปที่ dot minecraft ใหม่อ่ะ ไปที่โหมดถ้าใครไม่มีก็เอ่อสร้างไฟล์เลย สร้างไฟล์แล้วเขียนว่าโหมดเนี่ย M O N D เนี่ย ส่วนผมสร้างมาแล้วกดเข้าไปนะครับ ก็สร้างไฟล์ใหม่นะครับ สร้างไฟล์เป็นไฟล์ซอมบี้เนี่ย โอเคนะ Z O M B E นะครับ จากนั้นก็พอเปิดเสร็จน่าจะว่างเปล่านะแต่ส่วนนี้ผมลงเรียบร้อยโอเค พอเข้าที่สอง ก็ลากอย่างนี้ ก็ลากใส่ไปเลยนะครับย้ำนะลากใส่นะครับ ก็ลากใส่ครับโอเคนะครับ ก็กาที่อันนี้ทิ้งไปเลยนะครับ โอเคโอเคส่วนอันนี้ก็กาทิ้งไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นก็ เข้านี้ อ่ะผมบอกเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮียหายากจังโอเคนะกด Ctrl F F L Y อ่า Ctrl F นะไม่ใช่ S นะ Ctrl F โอเคนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่โดยที่โดยโดยตามจริงมันจะเป็น F หรือว่าอะไรนี่แหละ แต่ ลงเหมือนผมเลยก็ได้เนี่ย สี่อันนี้เท่านั้นจำไว้ เขียนให้เหมือน อ่าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เอ่ออย่างนี้ ให้ลบตรงนี้ออก Ctrl Save อ่า ส่วนโหมด โหมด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 นี้โอเคโหมดเสกของไปที่ Run Add Data ต่อไปครับนี้โอเคนะเปิดเหมือนปกติโอเค แล้วก็ลากนี้มาใส่นี่ลากนี้มาใส่แล้วใส่นี่ ใส่นี่นะใส่นี่โอเค ใส่นี่ใส่นี่ โอเคนะ อันนี้นะนี่สอนโหมดบิน กับโหมดเสกนะฮะ โอเคนะกดเข้าเกมเลยนะครับ โอเคนะ single player อ่ะ นี่โหมดเสกของก็ได้แล้วนี่กด O นะครับ ส่วนกด O อีกครั้งนึงคือปิดนะครับเอ่อ V คือบินนะบินขึ้นนะบินขึ้น space bar นะกด space bar บิน space bar V ก็คือยกเลิกการบิน กดอีกครั้งหนึ่งการใช้บินนะครับ กดอ่ะบิน space bar shift ซ้ายนะ shift ซ้ายคือลง shift ซ้ายคือลงนะครับ เอ่อ เอ้ย shift ซ้ายเออถูกแล้ว space bar คือขึ้นนะครับ space bar คือขึ้น R R คือความเร็วครับความเร็วสูง โอเคนะครับง่ายมาก โอเคนะเห็นไหมง่ายง่าย โอเคนะครับ สอนอะไรอีกอะ สอนอะไรอีกอะไม่มีละอ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กี่นาทีเนี่ย โอเคนะครับห้านาทีนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะสอนแล้วโอเค คาวดี้โรโยไปละบ๊ายบาย